เร็วๆสิลูก โอ้สวยด้วยอ่ะสี่สิบเอ็ดแล้วอะไรคะ พูดสิลูกสี่
สี่สิบสอง
เอาเขียนให้ครูรุ้งเลย เร็วๆเลยลูก เร็วๆจรวดเลยตาต้าครับทำเร็วๆสี่สิบสองแล้วไล่ลูก
สี่สิบสาม
อ้าวเขียนด้วยเร็วๆเลยจรวดเลยลูก เร็วๆเร็วๆเขียนเร็วๆลูก เออถ้าไม่สวยลบเลยนะคะ สี่สิบสามมีอะไรอยู่ข้างหน้า อืมเต็มบรรทัดด้วยสวย เอาเร็ว เอาต่อไปเลขอะไรต่อคะ
สี่สิบสี่
อ่าสี่สิบสี่มี
สี่นำสี่
สี่นำสี่เขียนเลย โอเคต่อไป
สี่สิบห้า
สี่สิบห้ามี
สี่นำ
สี่นำห้าเขียนเร็วๆลูกห้าเร็วๆห้าเออ เต็มบรรทัดต่อไป
สี่สิบหก
สี่สิบหกพี่คุณไม่ปีนโต๊ะเร็วๆลูก
สี่สิบ
สี่สิบหกแล้วสี่สิบเท่าไหร่ลูก
สี่สิบเจ็ด
พูดเสียงดังๆเลยลูกสี่สิบเท่าไหร่คะ
สี่สิบเจ็ด
อ้าวเร็วรีบทำด้วย สี่สิบเจ็ดแล้วอะไร
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเขียนเลขสี่นำแปด อ้าวต่อไปสี่สิบอะไรต่อ
สี่สิบ
สี่สิบเท่าไหร่ดังๆให้ลูก
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าแล้วอะไรเอ่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบ เก่งมากเลยเนี่ยอ่านให้ครูรุ้งฟังสิลูก
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานฉอชิงชอช้าง
เอานิ้วชี้ด้วยลูก
ชอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอชฎา ตอปาตัก
อ่า
ทอ
ทอ
ฐาน
ฐาน ทออะไรลูก
ทอมณโฑทอผู้เฒ่านอเนดอเด็ก
ชี้ต่อเลย
ตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอผึ้งฟอฝา พอพระ
เก่งจังเลย
พอฟันพอสำเภามอมายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนชอชะลาชอฤาษีชอเสือ หอหีบลอจุฬาอ อะฮอนกฮูก